เดี๋ยวพาเข้าหมายที่เรามานอนค้างคืนวันนี้นะครับ นี่ อันนี้คือหมายถางเองนะนี่ปกติเป็นป่าอย่างนี้ เนี่ยป่าอย่างเงี้ยอันนี้ถางเข้าไป เพื่อให้รถจอดได้2 คัน ถางเข้าไปเองกับมือ <laughs> ยังไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อว่าจะตั้งชื่อว่าหมายอะไร <laughs> ตรงซอย3นะครับนี่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวให้ไปอยู่ เราอยู่ข้างในนู่น ดูนี่เห็นไหม เหมาะเหม็งขนาดนะ สุดยอด คิดดูคุณดู ตั้งแคมป์เมื่อคืนนอนนี่เลย เนี่ยคืนนี้นอนนี่เลย นี่ดู และนี่เมนูของเรา ว้าพร้อมลงจอ หมูปิ้งก่อน ค่อยว่ากันเรื่องเมนูปลา นี่น้ำพริกหนุ่ม แล้วนู่นที่เราอยู่ ที่เราใช้เป็นผลที่ประกอบการ ตกปลา ดูครับหมายสวยไหมล่ะ ช่วยกันตั้งชื่อนะครับยังไม่มีชื่อหมายนี้ <laughs> มาแล้วปลานิลหนองปลาไหลใครบอกปลานิลไม่มีในหนองปลาไหลมาดูเหอะนี่ ไซส์เอฟเลยขอดูด้วยโอ้โห
นี่ลูกเป็นตัวลูกตัว
โอ้โหตัวไซส์นู้นเลย
นี้เป็นตัวนะ
วัดดีตอนเช้าครับ ตื่นมาตอน 7:30 เลย 7:30 เลยตื่น แดดออกแรงเลย กำลังออกเลย บรรยากาศไม่หนาวเท่าไหร่ครับเย็นจอยๆเสร็จเรา ปั้นเหยื่อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะตีลงไป หากับข้าวตอนเช้าก่อน <laughs> โอ้ มาดูหน้าหมาย ดูลื้อไปเรื่อย นี่ครับนนตะวันขึ้นโผล่ผลยอดไม้ละ เดี๋ยว นี่คือหมาย หนองปลาไหลที่เรามาลื้อหมายดิบนะครับ ลื้อไว้เมื่อคลิปที่แล้ว คลิปนี้มาซ้ำเพราะคลิปที่แล้วไม่ได้ตัวที่ พอสมควร <laughs> ดูข้างบนนู่นเราออกไปนอนเมื่อคืนออกไปนอนนู่นข้างนอกรถจอดข้างนอก เราเลยออกไปนอนในรถนะครับ ดูหมายนี้มาตีหมายเช้าหมายแรกกัน <laughs> โอ้ไม้แรกกัน หากับข้าวเช้าหน่อยดิ ผลประกอบการจะเป็นยังไง มา ไม้แรกของเราผลจะออกมาเป็นอย่างไร นี่แล้ว ว้าวว้าว วิวมาแล้วครับตัวแรกสายขาวโอ้โหต้อนรับเลย ตีลงไปเจอแล้วปลา หมายนี้ <laughs> สายขาวครับสายขาวมาแล้วตัวแรกต้องเอาไว้ก่อนนะตัวแรกต้องเอาก่อน ต้องไปเอากระชังก่อนนะ เอาย้อนดู อันนี้คันนี้ ย้อน เอา <laughs> ตัวที่สอง ตัวที่สองสายขาว <laughs> ตอนรับแล้ว ตอนรับเลย สายขาวสายขาว เดี๋ยวไปเอากระชังก่อน เอากระชังก่อน สายหย่อนไปสองเลย <laughs> ไม่รู้ เป็นปลาอะไรเอ้ามันอยู่มันอยู่ มันอยู่ เดี๋ยววัดก่อนนะ ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว อันนี้ต้องอยู่นะ ที่บอกแล้วคันนี้ต้องอยู่ อัปเกรดหน่อยอัปเกรดหน่อย ตัวใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เฮ้ยตัวที่สามตัวใหญ่ขึ้นโอ้โหตัวที่สามดู เอาตัวที่สามเข้ากระชังก่อนนะ <laughs> ตัวที่สามเข้ากระชังก่อนนะ สายขาวยังเจอสายขาวอยู่ครับสายขาว อ้าวคันนี้ก็หย่อนไปแล้ว อยู่แค่ ตก อันนี้ก็กินแล้วนี่ ขึ้นเลย ปึ๊บ เดี๋ยวยี่สกมา ตีบ่อยๆเดี๋ยวยี่สกเข้า เอา <laughs> หลุดตรงนี้เองต่อหน้าต่อตานี่ตึ้งตรงนี้ ตีใหม่เลยเหยื่อยังอยู่ กดให้สองตัวนี้ก่อน นี่คืออาหารที่เราปั่นมานะครับ ก็ มีไผ่เขียว1ถุง แยมโล1ถุง แยมนมไข่1ถุง มะขวิด1ถุงแล้วก็ ขนมปังขาว2ถุงนะครับ งบประมาณอยู่ที่180 บาท ในถุงนี้นะ ทั้งหมด นี่เราปั่นมา ผลงานจะเป็นยังไงมาดู ลุ้น ตอนนี้เจอแต่สายขาวอยู่เดี๋ยวมาผสมกัน อ๋อส่วนลำเรามาผสมต่างหากนะครับผสมไปแค่กำมือนิดๆเวลาเราผสม ตามใจต้องการเลย มาตีชุด2ขณะนี้เราได้ลดขนาดเหยื่อของเราลงมานิดหน่อยนะให้เหลือก้อนเล็กลงเพราะว่าตะเพียนมันเข้า กินวุ่นวายหน่อย ก็เลยลดสเปคก้อนเหยื่อลงมาหน่อย <laughs> เดี๋ยว ตีไม้ที่2กัน ต้องได้ยี่สก แถวนี้อะไรยี่สกอ่ะ เหรอ
ปลานิลกินจัดเลยแหละ
อ๋อ
ก็เลยเดินแบกเบ็ดเลาะไปหลังแพมันจะมีคันเป็นแนวคันอยู่
ครับ
ไปทั้งแนวนะกินอยู่นี่ลูกเดียว
อ๋อไม่เคยมาฝั่งนี้เลยไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นหลุมตรงไหนเป็นบ่อใหญ่บ่อเล็ก
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นไอ้นี่อยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเป็นกระทะอยู่ช่วงเนี้ยไอ้ตรงนู้นเป็นสันเนินไปเลยมันจะมีแนวเดินไปแนวเนี้ยแหละแนวเดินไปเนี่ยมันตรงเนี้ยมันจะเป็นช่องขอดอยู่เป็นทางลง
เป็นกระทะอะไรเงี้ย อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋ออ๋อ อ๋อ เราก็เล่นตะเพียนแถวนี้แหละ <laughs> จะทำยังไง <laughs> ไซส์ประมาณนี้แหละ
เนี่ยไซส์นี้ก็ยังดีไม่กลัวจะเจอไอ้ไซส์2
กิน
นิ้วเดี๋ยวไม่
โอ้โห 2 นิ้วต้องไปฝั่งนู่นนะหน้าผาออมสีต้อง
อืม
<laughs> ต้องหนีมา2 นิ้วนิ้วหนึ่งเนี่ย
ใช่โอ้โหไซส์นั้นละไม่ให้ขวางเม็ดจมขนาดไหนก็เอาไม่อยู่
เออ เอาไม่อยู่แล้วก็ลงไปก็ล่อตุ๊บตับตุ๊บตับคามือเลยอ่ะ
<laughs> ใช่นั่นแหละนั่นแหละสองคันเอาไม่ทันแล้วพูดเลย
โอ้โห เออ ตีเบ็ดไม่สนุกอะอย่างนั้น
เดี๋ยวสักหลังปีใหม่เนี่ยปีใหม่หลังปีใหม่เข้าไปเลยซอย1แคมปิ้งเนี่ย
อ่า อ่าครับครับ
นะตรงนั้นแหละโอ้โหเดี๋ยวดูบันเทิงไอ้ไซแวนปนินน่ะ
เออ
ตอนนี้มันยังไอ้หน้าลงมันยังลำบากอยู่ไง
ครับหน้าลงมันยังน้อย
ยังน้อยอยู่
ตามหาปลานิลครับตามหาปลานิล หรือว่าปลายี่สกหรือว่าปลา นวลจันทร์นี่เรามีตีกุ้งด้วยนะ คันตีกุ้งแล้วก็มีเนี่ย แต่ยังไม่เห็นหน้ากุ้งแต่ตีลงไปแล้ว4 คัน นี่ เราก็ตามหา ปลาไซโบกัน ดูสิว่ามาอ่างหนองปลาไหลนี่มันจะไม่ให้ได้เห็นหน้าปลาไซโบบ้างเลยเหรอ คันกลางคันกลาง คันกลางคันกลาง โอ้ โอ้ย2 ตัว โอ้ คราวนี้ปลาทูเลย ปลาทูเลย คราวนี้โอ้โหดู อะไรเนี่ย ปลาทูด้วย ปลาทูปลาทู วันนี้เราจะ นอนนี่กันนะครับดูพื้นที่ของเรา กางเต็นท์นอนตรงนี้เลย หนองปลาไหล กำลังเริ่มกางเต็นท์ ผมนะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วผมนะ อยู่นี่ตั้งแต่เช้าละ <laughs> มัดปลาตะเพียนจนแขนปวดมาแล้ว <laughs> นู่นหมายตกปลาอยู่ข้างล่างนะ กางเต็นท์อยู่ตรงนี้โอ้อย่างเท่ เรื่องฟืนไม่ต้องห่วงฟืนเรามีเยอะคืนนี้ อ้าว <laughs> หนูครับ หมายสวยๆที่เรามาถากถางเอง ดูเบ็ดขนมาเป็น20-30 คัน อายพี่เขาไหมน่ะ โอ้โห
นี่เจอพี่เขาวางรอบ โอ้โห ปลาอะไรครับพี่ ปลานิลนะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตัวไม่ใหญ่ครับ
โอ้
อยู่ในป่านี่เลยหมานหมานพี่หมาน มันก็อยู่แค่นี้เองนะ
โห โอ้โห เราตีเลยมันไปละมั่งดูทรงอ่ะ
เออตีเลยป้า อ่ะหมานใครหมานมานะพี่นะ
โอ้โห <laughs>
มาเอาบรรยากาศครับบรรยากาศ
อ๋อนี่มีอีกอันนึงนะมีอีกอันนึงโอ้
อ๋อนี่อันเหรอใช่ครับ
โห
เดี๋ยว
โอ้ดู
ไม่มีพี่นี่
อ๋ออันนี้ไม่มี
อ๋อนี่ไม่ติด
อันนี้ไม่ติด โอ้ มุดมาหมด เดี๋ยวมาดูพี่เขาขึ้นมา ดูพี่เขาขึ้นมา เนี่ย
เราก็ตีไปนู่น
เออ เราก็หดสักไกลเลย
มันก็ มันก็จะเป็นปลาหลุมปลาจรปลาอะไรก็ว่าไป
โอ้โห
แต่ตรงนี้เป็นร่องน้ำอยู่นะเนี่ย
เหรอ
เนี่ยร่องยาวใกล้ๆ
ร่องใหญ่ร่องยาวยังไง
ใกล้ขนาดไหนพี่ 2 เมตร 3 เมตร
โอ้ยลึกอยู่นะพี่เนี่ย เนี่ยร่องแต่ตรงเนี้ยไปถึงตรงป่า ก่อนถึงป่าหญ้านั่นแหละ แต่ว่าตรงเนี้ยเป็นทางไปนู่นยาวไปนู่นเลย
โอ้โห ดูดูดู ขอดูด้วย โอ้โห
หลุดไปตัว หลุดตัว ตัว
โอ้โห ตัวไซส์นู้นเลยหลุดอะ
นี่เจอพี่เขาวางรอบนะครับ ที่หนองปลาไหล นี่ดูปลาที่เขาได้
โอ้โห
ตกทำไมเนี่ยปลา วางรอบดีกว่าไหม โอ้โห
จอด
มันเริ่ม
เอฟเอฟเลย
นี่ครับ นี่
โอ้ มาแล้วปลานิลหนองปลาไหล ใครบอกปลานิลไม่มีในหนองปลาไหลมาดูเหอะนี่ ไซส์เอฟเลย ว้าว ปลานิลครับปลานิล <laughs> เสร็จกูละงานนี้ ตอนนี้ 5 โมง 20 นะครับ 5 โมงเย็น ตอนกลางวันก็มีปลาตะเพียนมากินนะตัวเล็ก แต่เราไม่ได้ถ่ายหรอกเพราะว่ามันตัวมันเล็ก ก็มารอลุ้นกลางคืนกันดีกว่า คืนนี้เผลอๆอาจจะได้วัดไซส์อภิมหาโบเบ้ <laughs> ตั้งใจเลยวันนี้ <laughs> ต้องได้ปลาใหญ่สิ มาตั้งหลายรอบแล้วโถ จะไปน้อยหน้าเขาได้ยังไง บรรยากาศกำลังเริ่มหนาวเย็นครับ นี่ คืนนี้นอนกันที่นี่ อีกหนึ่งคืน หมายสวยๆ <laughs> มาต้องพูดอย่างนี้ หมายนี้หมายสวยๆ เป็นหมายตะเพียนนะครับ หมายสายขาว <laughs> รอสายขาวตัวใหญ่อยู่เด้อ เมนูแรกของค่ำคืนนี้นะครับ ยังไม่ค่ำหรอกของเย็นนี้ เมนูแรกของเราก็คือตำป่า โอ้ แล้วก็อันนั้นเมนูที่สอง หมูกระทุ โอ้โห ดูช่ำๆ เฮ้ย ใครอยากสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้ หนองปลาไหลยินดีต้อนรับนะครับ แต่ต้องมาหาที่เอาแบบยุ่งยากหน่อย <laughs> บรรยากาศแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว แล้วก็นู่นบรรยากาศข้างล่างกำลังเริ่มมืด ว้าว หนาวนี้คุณมีน้ำอาบหรือยัง
แฟลชไม่ไหน ไฟไม่ไหน แฟลช ไฟ แฟลช แฟลชมันทำไมไม่ออกอะเธอ
ค่ำคืนนี้ครับ มาแล้ว ปลาของค่ำคืนนี้
กูจะบ้าปลากินอยู่เมตรครึ่ง ตีไปนู่น100 กว่าเมตร150 เมตร
เอาหลุด
ปลากินอยู่เมตรครึ่งดู
โอ้โห
เฮ้ย อ้าวนี่ ปลากินอยู่เมตรครึ่งเนี่ยดูดิดูสาย
<laughs> ให้ดูสายให้ดูสาย
นี่ปลากินอยู่ ยอดหญ้านี่
ดู เนี่ยเมื่อตอนกลางวันหวดจนปวดแขน
บ้าบอ โอ้ปลากินอยู่แค่นี้อะไรวะ
ดูปลากินอยู่แค่นี้ อันนี้
เบื่อเลยอ่ะ
จบนะ
กว่าจะรู้
อัปเดตสถานการณ์ครับ ตีหนึ่ง 17 นาที ตอนนี้20 องศาเป๊ะเลยโอ้โห หนาวแท้ <laughs> เมืองระยอง <laughs> ดูบรรยากาศตอนเช้าครับ 6 โมง 19 องศา หนาว 19 องศานะ ดูสายเบ็ดเรา ดึงไปไหนกันหมดหย่อนกันหมดไม่รู้อันไหนเป็นอันไหนเลย ส่งมาดูว่าอันไหนมันกินกันบ้าง โอ้หนาวหนาวหนาว
คันนี้
ดูครับ ธนาคารมันเฉ ไอ้นี่เอาไป คนละครึ่งเลย โครงการคนละครึ่ง เกิดขึ้นแล้ว น่าจะเกิดขึ้นตอนเช้านี่เลยนี่ โครงการคนละครึ่ง แล้ว อันนี้ไม่ใช่คนละครึ่ง อันนี้มาเต็มอยู่ โอ้ยหนาว โคตรหนาวเลย18 องศา19 องศา มาอะไรครับมาอะไรครับ มาอะไรครับ โอ้ยคันโน้มเลย
อัดเหยื่อมาเลย
เออ บอกแล้วอย่าจะปั้นเหยื่อก้อนใหญ่ เดี๋ยวกอมาแล้วปวดแขน ดู เฮ้ย
ตึงหน่อยก็ไม่ได้
จะยืดหน่อยก็ไม่ได้ ดูตัวมันครับตัวมัน โอ้โห
โอ้
โหตะเพียนยักษ์นี่หวะไม่ใช่เล็กเลย
ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ตัวใหญ่หรือว่าคือ
โอ้ยหนุ่ม โดนปิ้งแน่นอนเองอะ มาแล้ว ปลาอะไรไม่รู้ใครทายถูกเก่งมาก นี่ปิดตาไว้ ใครทายถูกเก่งมากครับ มาแล้วนี่บรรยากาศ โอ้โหสุดยอด น้องปลาไหลซิตี้ นี่ตกกิน 11 โมง
ดูตัวปลาดู โอ้โห ดูท่า โอ้โห ไซส์นี้ ไซส์ปล่อยโตจริงๆเลย ดูตัวปลา รู้แล้วทำไมปลามันกินแล้วสายหย่อนรู้เหตุผลละว่าทำไมปลาหนองปลาไหลเวลามันกินมันสายหย่อน มันไม่มีแรงลากตะกร้อไป ตัวมันเล็ก <laughs> สายเลยหย่อน มาแล้วครับวันนี้กับข้าวมื้อ เช้าของเรานี่มีโครงการคนละครึ่งมาอยู่ในเตาของเขาด้วยนะครับ ขอ กินหมูก่อนแล้วกันตอนเช้าเดี๋ยวตอนมื้อเที่ยงค่อยทำ เมนูปลา นะครับนี่ที่นอนหมอนมุ้งยังไม่ได้เก็บ <laughs> นี่ครับเต็นท์เรา ของเช้าแล้วก็นี่ ครกอันใหญ่โตมโหฬารเพิ่งซื้อมาเพิ่งลงงานแรกนะเนี่ยครกเนี่ยซื้อมาใหม่ๆเลย แล้วก็ข้าวเหนียวนี่หุงหม้อสนามนะครับ ออกมาลักษณะยังไงเดี๋ยวมาดูเปิดดูหุงหม้อสนามไม่ได้ถ่ายตอนหุงหรอก ก็ถ่ายตอนจบให้ดูเลยอุ้ยร้อนร้อน ใหม่ๆเลยเนี่ย สุกไหม แน่นอนสุกอยู่แล้ว นี่โอ้ เนี่ยครับ โอ้หอม นุ่ม เหมือนนึ่งในหวดเลย นี่ หมูปิ้งกับน้ำพริกหนุ่มก่อน
ไปค่ะ
แคม กาแฟ เดี๋ยวต้องเอาออกมาใส่นี่จะได้ไม่แฉะ ฝาด
เดี๋ยวจอนพัดตกเอาอ๋อที่ยกอ่ะ
ยกได้เลย
เอามาได้ ใส่เลย
นี่
ตีนจะลืมให้
ตีนจะลีน เฮ้ยนี่ ดูออกมาเท่เลย มีอีกก็อุ่นอีกได้นะครับ
พอแล้ว
พอก่อนเนาะ
หมดไปนะสองกลุ่ม
นี่พื้นที่ เดี๋ยวถ้าเรากลับมีใครอยากมาลงแทนมาได้เลยนะครับ หมายสวยๆปลากินไม่หยุดเลยบอกให้เนี่ย วัดไม่หยุดเลย สายขาวนะ ไม่ต้องถามมาปลาอย่างอื่น นู่นสายหย่อนอยู่สองคันยังไม่ได้ไปวัด เดี๋ยวลองวัดปลาให้ดูก่อน ก่อนจะกินข้าว